อ่ะกราบสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อกับช่อง YouTube สาวบุญมาบ้านเฮาเนาะพ้อกันมื้อนี้ก็แวะมาหาทางแม่ตู้อีกก่อนเฮ็ดหยังอยู่เด้มื้อนี้เนาะอ่าสาวบุญก็แวะมาอีกนี่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าววานนี่ก็ฝนตกห่ำอ่าเฮ็ดหยังเด้นี่ฮะ
เฮ็ดหยังหาก็นี่ตากผ้าห่มตากที่นอน
เออตากที่นอนเพราะมันแดด
เด้อ
สบายดีเด้อ
สบายด
เด้อสบายดี
ี ใช้อันนั้น
ฮะ
อันใหญ่ไอ้เจ้าแต้วเห็นมั้ยในเฮือน
กระเจ
เจ้าแต้ว
แตวบ่เป็นที่ใด
บ่เห็นเขานี่
บ่เห็นแล้วไปหาหน่อไม้ไปจัก
วันนี้มากินข้าวอยู่พี่
ตอนแดงนะ
วันนี้ตอนเช้าวันนี้นะกินแล้วก็ไปหาหน่อไม้บัดมื้อนี้บ่เห็น
บ่เห็นมา
บ่เห็น
แล้วไปหาหน่อไม้ไปจัก
ยันว่ายันว่าเราลงวัด
เออจักแล้ว
นี่ลงวัดบ้านก็โคก
เจ้าไปซ่องเบิ่งแล้วบ่ซะ
ไปแล้วเถื่อหนึ่งบ่เห็น
ไปแล้วบ่เห็นจักว่าคนมาโจรมาลักไปแล้วบ่จัก
ไปเอาไปใช้เลยยินอยู่
โอ้ไปช่องหาลูกชาวแล้วบ่เห็นบัดนี้
เลยยินอยู่มันว่าวันนี้ว่ามื้ออื่นนั่นได้ลงวัด
โอ
จะไผสิเอาบักอันนี้ว่าว่ามาพี่
้ อืม
โอ้ลงวัดมันว่ามันง่ายเด้ลงวัดพอแห้งยันมันให้
บ่เฮิงดอกแต่ไปหาหน่อไม้ยังสองสามชั่วโมงพู้นไปหาหน่อไม้ได้เฮิงกว่า
อันนี้ลงวัดเนาะ อันนี้ลงวัดให้ง่ายๆเลยมันว่ายากบ่เห็นเช้านี้
โอ้เจ้าไปจอบเบิ่งแล้วบ่เห็น
ไปจอบเลยช่องทั่วแล้ว
อ๋อ
บ่เห็น ห้องเชียก็เงียบ
ห้องอยู่ก็เงียบ
ถามไม่เท่าพุทธนี่ก็ว่าบ่เห็น
อืม
ข้อยก็มาที่
อืมๆก็เลยมาตากเครื่องซักบ่หรือว่าตากซื่อบ่
เอาชักตัวผมตัวนี้นะนี่ตัวแดงๆนี่นะ
เอ อ ซัก
ตัวนั้นหันยันบ่ไหวมันหนักมันถึกน้ำแล้วมันหนัก
อืมซักตัวมันบางหั้นแหล้วอืม
ตัวนี้เขาบ่ได้ดอกหนัก
เออซักแล้วบัดนี้มายามใดเห็นเลาตากผ้าตากแพรแต่กี้เลาบ่มีแฟบเลาว่า <laughs> กินข้าวแล้วบัดนี้
ตากหมด ตากผ้าตากหยังปัดเหือนปัดชานเอาละไม้นี่นี่เก็บกวาดตามนี้เลยนี่
อืม อืม อืมๆๆ
ว่าชีไปเล่นเที่ยงไปทำไม่ต้องนี่เห็นละมาเลยไอ้จะมาก็มาพี่
เออ เอ
เห็นเราไปมาอยู่นี่เห็นเราจะมา
อ พพ่อเฒ่าเลาไปเฮ็ดเวียกแล้วเนาะบัดนี้
แล้วไปช่องอันนั้น
ฮะ
ไปช่องแย่งให้ลูกเช่าแล้ว
พ่อเฒ่าอันนี้ใดอ้าวเลาบ่ได้ไปเวียกบ่มื้อนี้
นี่ฮะ
ฮะ
เราไปมื้อนี้ฮะ
เออ
ไปแต่เช้าหุ่นวันนี้ไปไปนอนเฮือนนั่นแหละคนโชว์ในอันนั้นเห็นว่า ทางนี่
คืนนี้
เฮือนหลังหนึ่งหั่น
คืนนี้ไปนอนเฝ้านำเขา เจ้านอนผู้เดียวคืนนี้
นอนผู้เดียว
เออ
มันว่าค่อยไปกันเด้อว่ะไปจักได้เมื่อจักบ่ได้เมื่อเออว่าบ่ได้เมื่อแล้วยาก็นอนผู้เดียวค่อยแล้วหากเมื่อเช้านี่
เออหมู่ เออสิแล้วบัดมาอยู่บ้านเนี่ยผู้หมู่เจ็บเป็นน่ะได้ไปเบิ่งนำหมู่เนาะ
เดี๋ยวค่อยก็ไปเบิ่งนี่นี่มันก็ไปพุ่น
เออ
ค่อยอยู่นี่ก็ดอกสิบโมงถึง
เออ นี่เด้พี่น้องเอ้ยบ้านเพิ่นน่ะเวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นแลเบิ่งกันบ้านเขาเจ้า
อย่าว่านี่มันหาข้าวต้มเขาเก็บในผู้หนึ่งช่องคม
ฮะ
บุญนี่เด้หาข้าวต้มหั่น
โอ้เฮ็ดบุญแลห่อข้าวต้ม
แต่ละเฮือนแต่ละเฮือน
เฮือนละสองโคม
ผู้หนึ่งช่องอันผู้หนึ่ง
โอ้เจ้าก็เลยห่อ
ค่อยก็ช่อง
โอ
เมื่อเท่านี้ก็ช่อง
้ โอ้
เขาเก็บเช้านี่มื้ออื่นก็บุญแล้วมื้ออื่น
อืมมื้ออื่นบ่บ่แม่นมื้อนี้บ่
เขาว่ามื้ออื่นมื้อนี้วันจันทร์เนาะ
อืม
เออแม่วันจันทร์มื้อนี้เขาว่าบุญมื้อนี้วัน
มื้อนี้วันจันทร์มื้อใดบุญซะ
เอาเขาว่าใครว่าใช่ไอ้ตาเฒ่านะอยากไปบุญไปบุญยังบุญเนี่ยอื่นก็บ่ไปอยากไปชงเหือโอ้
อืม
เอาใช้เงินไปชงเหือ
อืมชอนรถผัวไปแล้วมื้อนี้เงินเดือนผัวออกเด้มื้อนี้
เอาใช้เงินไปว่ะ
เราบอกว่าเงินเดือนเราออกได้มื้อนี้
จะสิไปจะเอาบ่ไปนักบ่สวักสวรรค์นี่
เอออยู่
ป้าคีต้องเฮ็ดนี่
เออ
ไปเบิ่งซื่อๆดอกอ่ะคันว่าไปเบิ่งก็ไปเบิ่งนะเฮ็ดหยังเงินเอาเฮ็ดหมู่ชื่อก็ชื่อน้ำชื่อน้ำกินยังกินแล้วเฮ็ดหมู่กินแล้วก็สิกินนำหมู่
อืม อาเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดหมู่ซื้อก็อยากกินนำหมู่กินข้าวกับหยังซะมื้อนี้
มื้อนี้หั่นกินหน่อไม้ต้มวานนี้
เออ
ก็ยังอุปลาซิวหั่น
อ๋อปลาซิวมาแต่ไส
เอาก็เจ้าจะไปขายให้ไม่เท่านี่ชื่อ
เออซื้อแล้วเลาให้เจ้าอุอืมอือๆๆแวะมาเยี่ยมเบิ่งอีกก่อนว่าว่าสิไปฝนเกี่ยวข้าววานนี่ฝนตกห่ำเด้
อ้าวมื้อนี้คือบ่เห็น
ฝนตกห่ำแน่วานนี่
อ้าวบ่เห็นในพังพี่เด้บ่เห็น
บ่
บ่เห็นนี่เห็นนี่นี่นี่บ่เห็นพ้นบ่เห็นหยัง
บ่
มีแต่มืดซื่อๆดอกมืดเห็นมืดอันคิดว่าสิตกก็บ่ตกมันมืดซื่อๆอืมหักลมลมมาเลยวานนี่ลม
อืม ตกทางนาเราพู้น แม่นบ่
แต่พ้นบ่มีมีแต่ลม
โอ้
ลมก็ได้ได้ชั่วโมงหนึ่งมันกินเช้าได้
ลมแรงบ่
แม่นนี่นี่แต่พ้นบ่เห็นนักพ้นบ่มีมีแต่ลม
อืม อืมๆๆๆ
ได้ชั่วโมงหนึ่ง
มื้อนี้เราไปเฮ็ดเวียกแล้วเงินเดือนเราออกมื้อนี้มาฝากเมียเราได้มื้อนี้
โอ้ยเงินเดือนก็จักมันสิได้ชำใดเลยลูกเอ้ย
แล้ว แล้ว เราเฮ็ดได้ห้ามื้อเด้ก็ได้อยู่ดอกห้าหกแสน
เออห้ามื้อแล้วแล้วบัดห้ามื้อแบบแล้วเข้าช่องเพียนนี่เพียนเท่านั้นเพียนนี่
หึ
เข้าช่องเพียนช่องกะหั่น
เข้าสองกะ
กะบ้านในชุงหัวหน้าบ้านในชุงหัวหน้ากิกะหนึ่ง
อื
แล้วก็บ้านก็โคกหัวหน้า
ม
พอกลบกะนึงมันเข้าช่องเพนเด้จักมันสิได้ซำไดได้ห้าหกแสนก็ยังบ่คือนะ
อืม อืม ได้อยู่ดอกคันถูกมื้อละแสน
จักแล้ว
แสนปลาย
คันได้ซำนั้นก็สิถูกแล้ว
อืม อืมๆๆ
พอได้ชื่อมาพริกเป็งนัวนี่นะบ่ได้ชื่อหยังดอก
อืมชื่อหยังมะ
เวลาเฮาขาด
มันหยังก็มีเบิดแล้วเด้
ว่าสิชื่อหม้อชื่อถ้วยชื่อหยังมีหมดล่ะ
อืม พอแล้วบัดนี้นะ
มีแต่ลาท่าแต่มาพริกเป็งนัวนะฮั่นเวลาหมดก็ชื่อ
บัดมันเบิดนะ คำหมากคำพูก็ได้แล้วว่านี่
ยังยังก็มีหมดล่ะ
อืม เก็บเงินไว้บัดนี้ บัดมันเบิดพู้นแหล้ว มันขาดเคินพู้นแหล้วบัดนี้
ยานมันเคิดคาขาดเคินแล้วบ่มีเงินชื่อมาพริกเป็งนัวลูกเอ้ย
เออ แม่นแล้ว ผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ช่วยเราตลอดใด
เลย
เออ มาเดี๋ยวสิไปนั่งนำ เออ ไปนั่งนำเลาก่อนมานั่งเล่นนำเลาเด้อมื้อนี้ อือ บ่เห็นกายมาแต่เราจอดรถเบิ่งอยู่มิดชะม้อยอยู่เราก็เลยกายมาเลย
ไปทำเห็นเช้านี่ก็จับมาเห็นเอาวานนี่คือบ่มากินข้าวนี่นี่กินแล้วหลงไปหาหน่อไม้บัดมื้อนี้บ่
อืม อืม อืม
เชื่อหม้อยบ่เห็นไปจับเบิ่งช่องเทื่อไปไปช่องบ่บ่เห็นถามมาตู้พุทธนั่นว่าใช่เขาชี้ใช่ไปใช่บ่จักได้ว่าจะไปใช่กลับมาอีกกลับมาแล้วก็ตั้งผมตั้งหยัง
อืม กลับมาอีกบัดนี้ อืมตากเพราะมันแดดเนาะ
กวาดอันนี้เอาละไม้ตามนี้ว่าสิไปเรียนเทื่อนี่เห็นลูกมาแล้วกลับมาอีก
อา เออ มาเล่นนำบ่ได้มีแนวมาให้เด้มื้อนี้
อืม
เอามาให้เบิดแหละ
โอ้ย
<laughs>
มาลินก็ไม่ลินนะลูกเอ้ย
เออ มาเล่นนำ
มาจับก็มาจับมาละ
อืม มาจอบเบิ่งว่าอย่ามาอีกเด้จะได้ว่าบ่เห็นเจ้าเด้ห่า
จับมา
อืม มาเล่นนำเลาพี่น้องลมห่วยๆได้เดือนสิบเอ็ดหัวลมต้องเดือนสิบสองหัวลมตาวแล้วบาดนี้
เลย
หนาวในๆคิดฮอดอ้ายแล้วบาดนี้
ไกล <laughs>
เคี้ยวหมากเอ๊ะจะค่ำแล้วมื้อนี้
หากะคำหนึ่งเด้
เออ อย่าบอกได้ว่าคายแล้วเอาไว้อีกน่ะ
บ่หากะคิวได้นี่
เออ
คิวแล้วก็แล้วแล้วก็ไปเล่นเทือนไม่ตู้นี่
อืม
ให้แล้วมาแล้วก็มาพี่คิวมากเลย
เป็นจะได้สระหัวน่ะม่อนอยู่บ่เราซื้อมาให้น่ะ
มัน
สระคุมื้อบ่
คืนนี้ก็ชะเช้านี้ก็ชะ
เออ เออ อือ สระคุมื้อแหล้วบัดนี้ผัวเด้สระอยู่บ่
แล้วหันชะอยู่
บอกเลาแหน่เด้อ อืม สระคือกันเวลาอาบน้ำน่ะสระโลด
อยากคือกันเรา
ใช้อยู่บ่ล่ะยาสีฟันน่ะ อืม
ใช่
อืม
ใช้นำกันหั่นละ
ใช้นะ เออ อย่าบอกว่าแพงไว้ให้เมียสระเจ้าของบัดผัวบ่สระข้อยผมสั้นอยู่ข้อยบ่สระดอก <laughs> เอ้ยว่าข้อยผมสั้นข้อยบ่สระดอกว่ะ เออ ชื่อเสียงตู้ที่เขาเฮ็ดหยัง อยู่ในบ้านนี่บ่
อันนี้บ่เฮือนหลังนี้บ่
บ่ อืม อ่าบ่ม่วนแน่ตาเฒ่าไปเฮ็ดเวียกแล้วบัดนี้หาก็แวะมาเยี่ยมเลาพี่น้องเอ้ยพอดีอั่นอ้าว
มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ลูกเอ้ยบัดเวลาขาดเคินเวลาหมู่เก็บ
อืม เออแนวมันแล้ว
เก็บเป็นเป็นเป็นบนเป็นชิ้นบ้านนั้นบ้านนี้เฮือนชิบ
เก็บบ่วานนี่มื้อนี้เก็บบ่
ว่านี่ มื้อนี้เก็บแต่ข้าวต้มมื้อนั้นหันเงินสิบพัน้แต่ละเฮือนมือหนึ่งสิบพัน
โอ เก็บแต่ข้าวต้ม อืมอืม
เฮือนชิบเฮือนชิบ
อืม
แล้วก็ข้าวต้มข้าวต้มมันผู้หนึ่งช่อง
โอ
ผู้หนึ่งช่อง้ ก็เก็บแล้วยามแลงและไหล
บ้านบ้านเฮาน่ะเพิ่นเก็บเก็บเฮ็ดต้นนั่นเฮือนละสิบพันแต่บ่ได้มีข้าวต้ม
มีบ้านข่อยมีไหมข้าวต้มแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนมือช่องอันผู้หนึ่งช่องอันช่อง
อ่า เฮือนหนึ่งสามสิบบ้านเฮาแล้วเพิ่นก็เก็บไปอั่นยามพ่ออยู่บ้านบ่สำบายแหน่ก็เลยเก็บเงินนำบ้านพอได้พาเพิ่นไปหาหมดหาหมอ
อืม อืม
อืมทางบ้านเฮาก็ได้เฮ็ดกินหยังเด้แม่ตู้ควันกุ้มๆอยู่น่ะ
อยากจะเฮ็ดกินยัง
อืม
ต้มอันนั้นบ่ต้มมีลูกหลานต้มมี
ไฟควัน ไฟควันกุ้มๆอยู่เฮือนไฟแล้วบัดนี้อืมเราอยู่กับลูกสาวบ่หรืออยู่กับลูกไผ
ลูกชายอันนั้นหลาน
บ่แล้วเราอยู่เฮือนประจำนี่
อืมลูกชาวลูกชาวก็พุ่น
เออนอนอยู่นะ
นอนอยู่นา
เรามีลูกจักคนแม่เฒ่า
มันยิงฮะไม่
ดูรวมเบิดผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
อืม ใช่ผู้ชายก็ช่างผู้หญิงก็ช่างสี่คน
อื ม
แล้วหลานก็ช่าง
โอ้แต่ว่าลูกนะเราน่ะนอนนะเราน่ะนอนเฮือนแม่เฒ่านี่
อืม
โอ้
เลี้ยข้าวเลี้ยน้ำแล้วมาตัดอ้อยอีก
ไผไปไผไปตัดอ้อย
แขวงนั่นเลย ลูกชาวเนี่ยเลยเฮ็ดสวนอ้อย้
โอ โอ้คนปลูกอ้อยอีกโอ้เฮือนแม่เฒ่านี่ได้โอ้
ลูกชาวเราเขาเอาพวกบรรทง
อือๆๆ เออๆเขาเจ้าปลูกอ้อยอีกใดข้าวนาลาวแต่ละปีแล้วก็ได้หลายอยู่บ่
อันนี้ก็บ้านเขาอึดบ่เขาเขาปลูกปีชิมาแห่งอึดมีแต่สวนอ้อย
เออ
บ้านอยู่โคกมันอึดยัง
มีแต่อ้อยบัดนี้
มีแต่สวนอ้อย
อืมเฮือนแม่เฒ่าอันนี้ก็ปลูกอ้อย
ไม่มีลูกชาว
เออลูกสาวปลูกเราบ่ได้ปลูกแล้วล่ะเฒ่าแล้วเนาะ
ลูกชาวก็ลูกเคยล้าน
อืม คันลูกได้ก็มาให้แม่กินแล้วอืมให้แม่กินให้ไผกินเนาะ
อืม
เบิ่งย่างไปเลาะเบิ่งทางอันทางหัวเฮือนเราก่อนไปตู้ผู้ย่างเลาะไปทางผู้หาเลาะเบิ่งก่อนสะอาดอยู่บ่อ่าป้าแต่หมอนั่นเฮ็ดหยังอะน่ะคือกบมันก็เชกมันกระทินโอ
หักแล้วยังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บกวดนี่
้ โอ้อันนี้ผาเราสิไว้เฮ็ดเฮือนครัวเฮือนครัวนี่สิต่อออกมาทางใดนี่
วันตอนแรงว่าสิเก็บกวด จักละ
ป้าผีละชักเสือให้ผัวเราเออสะอาดแล้วบาดนี้
เชี่ยทำนี่ก็ไก่ได้เขี่ยนี่ดิ
อืม
แล้วมันแห้งเลยสิจุดตาไก่บ่เคียบโอ้นี่นี่
อืม ตกแล้วเฮ้ยขึ้นเอาหยังนะฮัมมากระทินกินกับหยัง เออ
ไก่เขี่ย ว่าเขี่ยมีนให้มันแห้งแล้วสิจูดต่อย
อืม อืม
แล้วบัดไก่บ่ชะ
ไก่ปัดชะล่ะเฮ็ดให้เราเราก็ตากแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้แต่ก่อนบ่มีแฟบเราว่าอ่า เอออันนี้ต้งไว้กินบ่น้ำถังนี่
น้ำใช้
อืมอันนี้ทางแตวเราว่ามาให้นะ แตวมาให้แล้ว สังกะสีแล้ว ตรงน้ำ
ว่าสิให้แห้ง แห้ง
อืม
แห้งเลยสิจุดไก่บ่ชะโอ้โห
อืม ระวังเหยียบเหล็กตะปูได้มีแห้งยาวๆได้ มันยังคือขวงตัวเองไว้
เรียกมันเฮ็ดหยังเนี่ยกู
โอ้บัดยามร้อนนี่เราก็สิอาศัยมานั่งกัน อยู่ทางนี้ได้นี่เนาะ
เด้อ
อืม
ยามฮ้อนแล้ว
อืม
อยู่ทางนี้แล้วนี่
เอาเตียงมานั่งทั้งพี่ว่ะมันร้อนนี่บ่
เด้อ
อืม กวดขี้เหงื่อแล้วกวดไว้ใกล้มันซะ มีจักโตไก่อยู่บ้านนี่ไก่เจ้านะ
ไก่อยู่นะ สี่ห้าโตวละ
อยู่หน้ามีห้าโต
ห้าหกโตวผู้นี่
โอ้อยู่บ้านมีตัวหนึ่ง เอาไว้ยังอยู่ตัวเดียว
เออ เอา ไอ้เมียนให้มัน คันนี่แหละ
เนี่ยนี่มันไข่บ่
ไอ้เมียนมันไข่
<laughs> เอาตัวผู้เมียนี่มันไข่ แท้เราไปหาลูกชาวก็บ่เห็นแล้วว่ะก็บ่ไปหาหน่อไม้ก็แม่นลงวัดแหล้วแล้วสิไปไส อืม หาไปจอดรถอยู่หั่นอยู่แต่ว่าบ่เห็นไผว่าสิแวะดินนำแม่ตู้นั่นก็คือบ่เห็นคน อืม อืมระวังแน่น้ำมันนี่ น้ำไผ่เนาะ
เออ
กอไผ่สองกอกอไผ่บ้านบ่ บ่แม่นเนาะกอไผ่หยัง
ใช่ไหม อืม ไป ทำไมพ่อบ้าน
ไม่บ้านบ่
เลย
อืม
โอ้ยยามแรงอ่ะอึดแล้วก็ไปหาเอาแนงมันน้อยๆชุมนี้
อืม
มันอึดเลย
รดน้ำไว้
ว่าอันนี้ก็จูดพองนั่นปูจูดพองทุ
อืม จุดกลางคืนเอาโอ้โหมือเรา
อืม แห้งเลยสิจูดยังบ่แห้งนี่
<laughs> เอ้
เห็นไหม
อ
ลูกนะให้มันสะอาด
ไผเว้านะ
นี่แหละ
เออไม่เฒ่านี่บ่ ว่าซุเจ้าอยู่ไสแปลนหั่นติ
อืม
เอ้าเฮามาอยู่แล้วมันรกก็ย้านงูเด้เนาะ
หกนะ
อือ
แต่ค่อยบ่ได้อยู่หก กันอยู่
อ๋อแต่
ตะกี้ก็ช้ำนี้นะกิแป้นช้ำนี้นะ
อือ
อันนี้อยู่หน้ามันก็
อือ ตอนแม่เฒ่าว่าบัดซุเจ้ามาแล้วแปลนแล้วว่าติ
อืม แล้วว่าใครนะจะมาเลยแป้น
อือ
จะอยู่หน้าเนาะกูจังยังยัง
อือ
บ่มีไผสิเก็บบ่มีไผสิกวาด
มีผู้เก็บมีผู้กวาด
อันนี้แค่นี้มันจะอยู่เลยสะอาดนี่แล้วว่า
เออแม่เฒ่าเลาว่านะ เลาไปไสซะคือบ่เห็นเลา
อยู่นั่นนะ
อ้าวคือบ่เห็น
แล้วมาแต่หน้าเดี๋ยวนี้
โอ้เลาไปนา
เออ
อืม เอาว่านาไกลเลาก็ไปฮอดหวะ
ก็พอย่างเนาะ
อืม
ไปแต่เช้า
เด้ทางพี่ก็ได้ อืม เราตากที่อยู่ที่นอนหมอนมุ้งเลา อืมเรามาอยู่ได้สะอาดแล้วแม่เฒ่าอันนี้ว่าให้แม่ทุเฒ่าเลาว่า
ว่านี่ก็จุดนี่จุดนี่
เอ อ
กวาดนี่ก็จุด
แล้วก็จูดเนาะอือ เห็นแล้วบัดนี้ แล้วก็อยู่ผู้เดียวเจ้าก็บ่ม่วนเจ้าก็ได้เห็นเด้ลมห้วยไวอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้แวะมา เล่นนำเลามื้อนี้อือ อืมมื้อขวดนี่แหละหวีหลายจ้ำนำนี่เนาะ
เออกวาดอันนี้ละ
เก็บไปถิ่มโฉกป่า
ยังไม่ได้เก็บแมลงจะเก็บกวาดตามนี้ค่ะ
อือ
หมดหนเหือนหมด
แม่นหั้นแหละ บัดข้างนั้นเพราะบ่แม่นของเลา ข้างนั้นว่าเขาขายให้เขาแล้ว
อย่างนี้ฮะ
เออทางหน้าว่ะ
นี่
โอ้ผู้นั้นบ่ชื่ออ่า
โดย
โอ้อันนี้น้อยก็ชื่อเนาะเราก็ได้
ไอ้จังละอันนั้น เขา เฮือนหลังนี้ว่าจะขายนี่ให้เบียน
ขายอันนี้
แล้วออกแล้วออกไปทำเลย
เออ
ลูกอันนี้ได้ลูกในชาวแม่ใหม่ลูกชายแล้ว ที่ออกทำมาปีนเราจะขายนี่
เออขายเท่าไหร่ฮะ
แต่ว่าว่าอยากได้ดินเอื้อยเอื้อยแล้วบ่ขาย
อืม
และตัวน้องหันขายนี่ เฮ็ดแดนหันนี่
อันนี้ อันนี้หอมนี่ เฮ็ดหยังไม่เท่าอันนั้น เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง โอ้ขี้หนังว่ะ อ่า ไปทางใดก็มิดอ่อนช้อนได้ฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้เนาะ
บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้สบุญกาแวะมาเยี่ยมเรา ว่า ว่าอยากให้มันแดดอยากออกไปนา วานนี่มันแห้งตกตืมวานนี่ แห้งครับ
แห้งแล้ววันนี้ มื้อนี้ลองเบิ่งมื้อนี้ยัน
อยู่พี่น่ะบ่ได้ตกเลยบ่วานนี่
บ่เห็นนะตกหน่อยนึง
เออ
แล้วก็เช้าเลยบัดเช้าพ้นแล้วบัดลมมาหน่อยนึง
โอ้
ลมมาแล้วเท่าเดี๋ยวนี้เลย บ่ตกเลยเงียบ
อือ
อ้าวเขาว่าคือฝนตกหันคือบ่
เฮาเมื่อฮอดเฮือนวานนี่ผู้ที่ฝนตกแฮงนะอยู่บ้านเฮาน่ะ
อันนี้บ่เห็นลูก
อืม
คันตกมีดอกดิอันนั้นน้ำอยู่นี่นี่บ่เห็นนี่
อืมๆๆๆ
มีแต่ลม
โดย
ลมหน่อยนึง เออเขาว่าฝนตกก็เจ้าเกี่ยวข้าวให้เกี่ยวข้าวนา ผู้ก็เข้าชุกก่อนลำบากผู้ก็ชุกน้ำลังเออ
อืม
ผู้วิทย์คือนาแต่เคยวิทย์ได้นามาเท่านี่วิทย์
อืมเพิ่นบ่ได้ใส่ข้าวดอติ
เดือนสิบ เขาดอแบบว่าเขาดอมันมันเป็นกลาง
ข้าวกลาง อืม
พูนเดือนสิบเอ็ดคอยพูน
อืมออกพรรษาแล้วพู้นเนาะ
เออแล้วก็ลงออกเกี่ยวได้มื้อนี้
เกี่ยวนำกันเด้อเจ้าก็เนาะ
เกี่ยวนำกันนะเฮ็ดนำกัน
อืมเฮ็ดนำกันเกี่ยวนำกันเพิ่น
คันมื้อใดอาตาเฒ่าน่ะพักงานแล้วก็พร้อมกันออกเกี่ยวให้มันเร็วไว
อ๋อแต่ว่าเจ้าน่ะไปคุมื้อแล้วบ่
ค่อยไปคู่มือแล้วก็บ่ได้หยุดแล้ว
อืมมื้อเช้าไปมื้อแลงมา เที่ยวเอาบัดนี้
เกี่ยวเอา
เอาคันเมื่อยเที่ยวก็นอนนาโลดแหล้ว
จักแล้วบ่นอนนักน่ะ
อืมคิดฮอดเรือนแล้วบัดนี้ติ
เที่ยวเอานั่นแหละ
นอนนาคิดฮอดเรือนแล้วบัดนี้เนาะ
เช้าได้นอนนาหั่น
อืม
แต่หมู่ว่าหมู่ว่า ในเช้าแม่มเดืองว่านอนนี่เป็นหยังอะท่า โอ้ย บ่ได้ดอกบ่นอนบ่ได้ดอกอ้าวเป็นหยัง โอ้ยบ่มีไปเฮือนนอนเฮือนข่อย เอาย่านไผก็เอาเออบ่มีไผเอาเนาะหักข่อยปะบ่ได้ดอกเฮือนข่อย
เออ คิดฮอดติ
ไผก็สิเอาแล้วว่า
เออ
นอนไกลๆนี่เห็นละเออบ่ได้ผู้เอาบ่มีดอกผู้เอาเนาะ
เออ เออ เออเพิ่นเอา
หากคิดฮอดแล้วแบบเฮาได้เลย
เออ
จำเป็นเฮาบ่ได้เออนอนเฮือนหมู่นอนใช่ก็นอนเฮาบ่มีอะไร
อาๆอันนี้เรือนก็มีแล้ว
อันนี้ก็เทินเฮามีแล้วโอ้
เออ
ปะบ่ได้เด้อเขาว่า
เออ
ก็ก็เมื่อคืน
หมู่ว่าปะนอนพี่เป็นหยังตินอนบ่ได้แล้วเจ้าว่าติ
เออนอนบ่ได้แล้วว่ะ
เออ
ตะกี้แม่นะเฮาบ่มีเฮือนอยู่เลยนี่มีแล้วเว้ย
เออ
คิดฮอดเฮือนก็
ตะกี้ไปนอนอยู่นาพู้นเนาะ
เออตะกี้แม่นะนอนอยู่ไร่อยู่นา
อืมนาก็นาเพิ่นบ่แม่นนาเราอีก
เออ นาก็นาเราเที่ยงก็เที่ยงเรา
เออ
ให้นาปลาต้มก็ให้นาเรา ว่าแต่แห้งออกชื่อ
เออ
เอาดำชื่อ
เออ
เฮ็ดตามเฮาบ่มี
อืม เฮ็ดไปเพิ่นให้เท่าใดก็กินเนาะ
เฮ็ด อิงตาม
เพิ่นแบ่งให้บ่แต่เก่าก็หรือว่ากินนำกัน
อิงแต่เอาแต่เอาปันซำใดก็เอาซำนั้น ข้างหน้าเก่าเนาะเองแต่เขาอยากให้เด้
อืม แม่น
ปุ๋ยก็แม่นเขาออก น้ำมันรถก็ขอออก แล้วก็ไถเขาก็ไถ
อืม
เพียงพอแต่เฮาดำซื่อๆลกกาซื่อๆไกลนั้นน่ะเขาเฮ็ดหมด
อืม
เขาก็หลายกว่าหมู่แล้วเนาะ
เฮาเอาแฮงซื่อเนาะเพิ่นให้เท่าใดก็เอา
เขาละแห้งแน่ ปุ๋ยแน่นาแน่หยังแน่บัดตัวเองน่ะมีแต่
อื ม
แห้งซื่อๆออกดำดำ
อืมๆๆๆแม่นความเจ้า
ลกกาขุดแย่นี่
อืม
บัดไทยสิบ่เป็นฮะ
ไผก็บ่เป็นย้านมันดีดย้านมันต่ำ
<laughs>
<laughs> ย้านมันดีดย้านมันต่ำ
เขาก็ว่ายากก็ว่าอู้เฮ็ดนำหมู่อายหมู่แล้ว
อา
เอาอายแล้วเฮ็ดจั่งใดแล้วว่าบ่เป็นนี่ดิบ่แม่นว่าขี้คร้าน
อืม
เฮาบ่เป็นนี่ดิ บ่เป็นเฮาก็ยอมว่าบ่เป็น
อา
คันขุดแจว่าลกกาดำนาแล้วเป็นเกลียวแล้วเป็น
อืม
คันไถนาแล้วยอมแล้ว ยอมไปก่อน
อืม
บ่เป็น บ่เป็นบ่เป็นไทย
อืม
บ่เป็นให้ขับรถย้านรถเตะคนก็ตายเลย
อืม
ย้านรถดีดเฮาก็พอแล้วโอ้ยเจ้าเด้อบ่เป็นเลยอย่า
อืมย้านมันดีดก็พอเนาะ
อย่ามาขับ
เอาซั้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แวะมาเยี่ยมเลาพี่น้องสบุญก็สิขอจบคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามีโอกาสสิแวะมาใหม่เด้อ
โดย
อ่ามื้อนี้สิไปก่อน
โดย
อ่าพ้อกันในมื้อหน้าสำบายดีเด้อ
สวัสด
สบายดี
ี
นะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะขอบคุญขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามแล้วก็มาเบิ่งคลิปอ่าในช่องของสบุญเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแฮงเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพาจากไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละคลิปนี้สำบายดี